มีใครได้ยินไหม
ได้ยินค่ะได้ยินค่ะ
ได้ยินได้
แต่ตอนนี้น้องน้องปิดเสียงก่อนนะคะสำหรับใครจิตอาทิตย์ไหมคะที่เปิดอยู่น้องจิตอาทิตย์ปิดเสียงด้วยอ่ะเริ่มต่อ เสียงตรงไหนแล้วปิดเสียงเด็กทั้งหมดเมื่อวาน มันไม่ขึ้นมาเสียงมันดัง อ๋ออยู่ข้างบน เมื่อวานอยู่ข้างล่าง ได้เลยค่ะ มันไม่มันไม่ออก อ่ะดูนะคะ อ่ะทีนี้ อ่ะโอเคค่ะ วันก่อนเราเรียนเรื่องการพูดรายงานนะคะเราเรียนเรื่องการพูดรายงานทีนี้ วันนี้จะมาต่อนะคะต่อในหน้าที่สี่สิบสี่เป็นเรื่องการพูดแสดงความคิดเห็น นะคะของนักเรียนเนี่ยในหนังสือหน้าสี่สิบสี่ของนักเรียนจะเป็นเรื่องการพูดแสดงความคิดเห็นนะคะแต่ของครูไพครูจะเป็นเรื่องการพูดแสดงความรู้ความคิดเห็นแล้วก็ความรู้สึกจากเรื่องที่ฟังและดู นะคะเรื่องที่ฟังและดูนะอ่ามาดู ว่าเป็นอย่างไร นะคะเขาบอกว่าเรื่องของการพูดแสดงความรู้ความคิดเห็นเนี่ยความรู้สึก ควรจะพิจารณาอย่างรอบคอบก่อนพูดเรื่องพวกนี้นะคะเราใช้ในชีวิตประจำวันเยอะ วันก่อนอ่ะเราพูดอ่ะคือไปรายงานหน้าห้องคือต้องพูดหน้าห้องนะคะแต่ตัวเนี้ย เราจะใช้ในการพูด รายงานหน้าห้องด้วยพูดทั่วๆไปกับเพื่อนด้วยนะคะเขาบอกว่าเวลาพูดต้องพิจารณาก่อนพูดเพื่อไม่ให้ผู้อื่นเสื่อมเสีย แล้วเกิดความขัดแย้งเพราะว่าในเรื่องเดียวกันบางทีบางคนอาจจะมีมุมมองและความคิดต่างกันจริงไหมเหมือนสมมติเธอบอกว่าเธอชอบดาราเกาหลีหนึ่งคนคนนี้ผู้หญิงบอกอุ้ยดาราคนนี้ เกาหลีคนนี้หล่อมากเลยชอบมากอีกคนบอกไม่เห็นหล่อเลยอยู่ไม่ไม่หล่ออยู่แบบมันตุ๊ดอะอะไรประมาณนี้คือบางคนเขาไม่ชอบไงนะคะโอ้ยทำผมสีเนี้ยสวยนะเด็กผู้ชายทำผมสีน้ำตาลเนี่ยสวยนะทำผมสีเหลืองนี่สวยนะดูดีมากเลยแต่อีกคนบอกโอ้ยไม่เห็นดูดีเลยนะคะนี่เขาเรียกว่า เรื่องเดียวกันแต่ว่าคนมองอะ
มิดครับ
ว่า
มิดครับ
ว่าอะไรคะ
เมื่อกี้ของผมหลุดครับ
ฮะ
เมื่อกี้เน็ตผมหลุดครับ
ครับแล้วไงครับ น้องเข้ามาน้องก็นั่งเออน้องก็เข้ามาเลยลูก นะคะเพราะว่าครู
ภาษาไทยหน้าไหนครับ
หน้าสี่สิบสี่ค่ะ อ่ะ ถ้าได้แล้วน้องปิดเลยลูกปิดไมค์เลยลูก อ่ะ ทีนี้เขาบอกว่าเรื่องเดียวกันเนี่ยมุมมองแต่ละคนไม่เหมือนกันถูกไหมบางทีเราชอบสิ่งนี้แต่ว่าคนอื่นเขาไม่ชอบ แต่ว่าเวลาพูดอ่ะนักเรียนอย่าพูดให้มันเกิดความขัดแย้งกันนะคะพูดอย่าให้เกิดความขัดแย้งกันก็คือ พยายามที่จะ พิจารณาก่อนถึงจะพูดให้รอบคอบก่อน นะคะเราจะใช้ทั่วๆไปนะตรงเนี้ย นะคะ น้องคนที่เพิ่งเข้ามาใหม่อะค่ะน้องปิดไมค์ด้วยลูก
ตัวนี้ อันนี้รักภาษา
นี่อ่ะวาด
อ่ะดูนะคะทีนี้ มาดูข้อควรคำนึงนะข้อควรคำนึงที่เราจะต้องคำนึงถึงว่า เมื่อเราพูดเราจะต้องคำนึงถึงอะไรบ้าง นะคะเวลาเราพูดเราจะคำนึงถึงอะไรบ้างนักเรียนดู นะคะ หนึ่งก่อนพูดคิดให้ดีก่อน มีหลายคนที่เวลาพูดแล้วเพื่อนเสียใจมีไหม นะคะพูดพูดแล้วเพื่อนเสียใจพูดแล้วเพื่อนไม่ชอบเลยทำไมเธอพูดอย่างนี้ นะคะ เพื่อนไม่ชอบเห็นไหมคะเพื่อนไม่พอใจเพื่อนอ่าเกิดความรู้สึกขัดแย้งว่าเธอไม่ควรพูดเลยเธอพูดอย่างนี้เพื่อนก็เสียใจรู้ไหมอ่านะคะเขาบอกว่าคิดให้ดีก่อนพูด สองเราจะพูดอะไรเราต้องมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องที่พูดเป็นอย่างดีไม่ใช่ว่ารู้นิดหน่อยแล้วไปพูดต่อ ยาวเลยนะคะรู้เรื่องนี้นิดเดียวเองแล้วเราก็ไปพูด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 โดยใส่ใส่อะไรอ่ะใส่ข้อมูลแบบเติมไปเองนะคะพอเติมไปเองนั้นปุ๊บเนี่ยข้อมูลที่ได้มันก็เป็นข้อมูลที่ไม่จริง ใช่ไม่ใช่บางเรื่องอ่ะเราไปบอกเพื่อน นะคะเอาไปพูดแต่ว่าเราก็ไม่มีข้อมูลที่จะพูด นะไม่มีข้อมูลที่จะพูดเลยเราก็พูดมั่วๆเอา นี่คือบางคนไม่ระวังเรื่องการพูดเห็นไหมคะข้อควรคำนึงในการพูดคิดได้ดีแล้วก็ต้องมีความรู้ที่จะพูดเป็นอย่างดีรู้เรื่องดีถึงจะไปพูด ใช่ไม่ใช่บางคนยังไม่รู้เรื่องอะไรเลยแต่ว่าอยากจะพูด นะคะ สาม มีเหตุผลยกตัวอย่างประกอบการพูดให้เห็นจริงคือถ้าสมมติว่าพูดแล้วเพื่อนเขาไม่เชื่อ เราต้องพูดแบบใช้เหตุผลนิดนึงแล้วก็ยกตัวอย่างประกอบให้เขาเห็นจริงให้เขาเชื่อ นะคะมีตัวอย่างยกตัวอย่างว่าคนนี้คนนี้ยกตัวอย่างมานะคะหรือมี อะไรมาประกอบให้เขาเห็นว่ามันเป็นเรื่องจริง นะคะเนี่ยคือเพื่อนเขาจะเชื่อ นะ ต่อไปเรียงลำดับการพูดให้ต่อเนื่องไม่พูดวกวน มีไหมบางคนไปเล่าเรื่องให้เพื่อนฟังเนี่ยเล่าตั้งแต่ตอนท้ายมาก่อนเลยเสร็จแล้วเอา ลืมไปเล่าตอนจบไปแล้วเอาทีนี้วกกลับมาใหม่ตอนต้น วกกลับตอนต้นเสร็จไปเอาไปตอนท้ายใหม่อีกอ่าอย่างเงี้ยค่ะเวียนไปเวียนมาเห็นไหมพอตอนตอนจบจบยังไงเอามั่วแล้วนะคะเริ่มไม่รู้เรื่องแล้วไม่รู้จบยังไงแล้ว นะคะนี่คือการเล่าคือการพูดแล้วมันเรียงลำดับไม่ได้ นะคะมันไม่ต่อเนื่อง นะคะเนื้อหาที่พูดต้องเป็นเชิงสร้างสรรค์ เชิงสร้างสรรค์เป็นยังไงคือพูดแล้วอ่ะไม่ไม่เขาเรียกว่าไม่ทำให้ใครเดือดร้อนอ่ะ นะคะนี่บางคนเอาเรื่องของคนอื่นไปพูดให้เพื่อนฟัง ใช่ไหมคะเนี่ยในเรื่องในข้อหกเนี่ยหลีกเลี่ยงเรื่องส่วนตัวของตัวเองแล้วก็ของคนคนอื่นด้วย บางคนเอาเรื่องของเพื่อนไปพูด ใช่ไหมคะไปยกตัวอย่างเรื่องส่วนตัวทั้งทั้งที่เพื่อนเขาบอกว่านี่เธออย่าบอกเรื่องนี้กับใครนะเป็นความลับนะแต่เราเป็นไงคะ ด้วยความที่เราเป็นคน พูดมากปากไพร่นิดนึง เราก็เอาไปพูด เรื่องตัวเองเป็นเรื่องส่วนตัวตัวเองเราก็เอาไปพูดแต่ละเพื่อนก็เอาไปพูดต่อ ใช่ไหมคะกลายเป็นเสื่อมเสียทั้งตัวเองและทั้งทั้งคนอื่นเลยเราก็เอาเรื่องเพื่อนมาพูดเพื่อนก็เอาเรื่องเราไปพูดเห็นไหมคะ นะเขาบอกหลีกเลี่ยงเรื่องส่วนตัวของคนอื่นไม่ต้องเอาไปพูด มีแม่ห้องเราอะนะคะพูดเรื่องเพื่อน เอาเรื่องคนนี้ไปบอกอีกคนนึงเธอคนนี้ไม่ชอบเธอนะคนนี้มันเนี่ยใส่ร้ายเธอนะเสร็จแล้วอีกคนก็บอกว่า เอาจริงเหรอแล้วก็ไปถามเพื่อน เพื่อนบอกว่าไม่ฉันไม่ได้พูดอ่ะนะทะเลาะกันแล้วทะเลาะกันแล้วเกิดความขัดแย้งกันแล้ว ครูเจอบ่อยนะเนี่ยที่ทะเลาะกันเพราะว่าเอาเรื่องของเพื่อนไปบอกอีกคนนึงเอาเรื่องอีกคนไปบอกอีกคนนึงแล้วเพื่อนก็ทะเลาะกัน นะคะ มีบางห้องรับกับครูว่าใช่ใช่หนูก็เคยทำค่ะหนูก็เคยทำเนี่ยหนูพูดแล้วเพื่อนตบกันเลยค่ะเห็นไหมเนี่ยพูดแล้วเพื่อนตบกันเลยนี่แสดงว่ารุนแรงนะเนี่ย นะคะเพราะว่าเราอ่ะ กลายเป็นการยุแยงนะคะกลายเป็นการยุแยงแล้ว นะอันนี้เรื่องของการพูดแสดงความคิดเห็นคือเวลาพูดถ้าสมมติว่าเป็นการพูดแบบเป็นทางการหน่อยนะ อันนี้ ถ้าเป็นทางการเธอก็ต้อง พูดให้ครูฟังใช่ไหม เวลาเปิดเรียนมานักเรียนต้องเตรียมเรื่องเดี๋ยวครูให้เรียนเตรียมเรื่องนะที่จะพูดแต่ว่าเป็นเรื่องง่ายๆนะคะเป็นเรื่องของตัวเอง นะคะอันนี้จะเตรียมเรื่องเป็นเรื่องตัวเองมาทดลองทดสอบการพูด ทีนี้เวลาพูดนะคะนักเรียนเวลาเราพูดเนี่ย เรา จะต้องแสดงความคิดเห็นเข้าไปด้วยเวลาพูด เวลาพูดเสร็จเขาบอกว่าเหมือนในหนังสือนักเรียนบอกว่าอพอเราพูดแล้วเราต้องใช้ภาษาเข้าใจง่ายชัดเจน ใช้คำที่บ่งชี้ว่าเป็นการแสดงความคิดเห็นประกอบด้วยเช่นเวลาเธอพูดจบเธอก็ต้องบอกว่าดิฉันคิดว่า ผมมีความคิดเห็นว่าเห็นไหมคะเป็นการใช้ความคิดของตัวเองอะนะพอเวลาครูให้เธอแสดงความคิดเห็นมาอ่านักเรียนมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างกับเรื่องนี้นักเรียนคิดว่า คนนี้สวยไหมนักเรียนคิดว่าอย่างเนี้ยดีไหม อ่านะคะหลายคนก็จะบอกอ้าวผมคิดว่าอย่างนี้ครับอ่ายกมือบอกผมคิดว่า ดีครับเพราะว่าเราก็บอกเหตุผลของเราไปนะคะว่าทำไมเราคิดว่าดีนะคะเราเป็นการใช้ความคิดของตัวเอง อันนี้สำหรับคนที่เขา ค่อนข้างจะเป็นคนกล้าแสดงออกนิดนึงจริงไหม ถ้าเราไม่กล้าแสดงออกอะนะคะเราก็ไม่สามารถจะมาแสดงความคิดเห็นให้ใครฟังได้เพราะเรา เราไม่กล้าพูดใช่ไหมเราไม่กล้าพูดอันนี้เป็นตัวอย่างคำบรรยายทางสถานีวิทยุนะคะเขาก็บรรยายเขาพูดบรรยายพูดเป็นการให้ความรู้เป็นการแสดงความคิดเห็นนะคะเนี่ยนะคะ เป็นการแสดงความคิดเห็นไปอ่ะทีนี้เรามาดูซิในหนังสือของตัวเองอ่ะหน้าสี่สิบสี่ นะคะใครที่ยังไม่ได้เปิดนะคะอ่าหน้าสี่สิบสี่ นะคะหน้าสี่สิบสี่นะนะ ในหน้าสี่สิบสี่เนี่ยเขาอ่าเด็กคนนี้พูดเรื่องของเด็กวัยรุ่นเขาให้พูดแสดงความคิดเห็นใช่ไหมและเด็กคนนี้เขาเตรียมมาเรื่องของเด็กวัยรุ่น เด็กวัยรุ่นรุ่นไหนล่ะก็รุ่นตั้งแต่ เราช่วงวัยเราเนี่ยเริ่มเริ่มแล้วบางคนเริ่มแล้วใช่ไหม พอเข้าป หก อายุสิบสองปีอ่าเป็นต้นไปแล้วก็ถือว่าเริ่มเข้าวัยรุ่นแล้วในช่วงเข้าวัยรุ่นแล้วนะคะทีนี้เด็กคนนี้เข้ามาพูดบอกว่าเด็กวัยรุ่นส่วนใหญ่มีอารมณ์อ่อนไหว อะไรคืออารมณ์อ่อนไหวอะเจออะไรหน่อยก็รู้สึกไม่ดีเจออะไรนิดก็เสียใจอ่าเนี่ยงอนพ่องอนแม่ไม่ได้ดังใจก็งอนอารมณ์ก็อ่อนไหวง่ายๆนะคะเจอดาราที่ชอบหน่อยก็โอ้หลงไหลได้ปลื้มอะไรประมาณนี้เขาเรียกว่าอ่อนไหวนะคะแล้วก็แสดงอารมณ์ออกมาหลากหลายรูปแบบบางครั้งเกิดความเพ้อฝัน เข้าใจคำว่าเพ้อฝันไหม ครูจะเจอเพ้อฝันมากคือเด็กผู้หญิงนะเพ้อฝันถึงดาราเกาหลีเออชอบมากเลยค่ะหนูชอบเขามากเลยมีรูปเนี่ยเยอะแยะไปหมดเลยอันนี้เจอมาของเด็กป สี่ ปีที่แล้วนะคะเพ้อฝันถึงดาราเกาหลีมากเลยนี่ขนาดว่าเริ่มยังไม่เข้าวัยรุ่นเท่าไหร่นะเห็นไหม มีการเลียนแบบมีพฤติกรรมสนใจเพศตรงข้ามจนเสียการเรียนมีไหมคะห้องนี้ มีใครที่ไปหลงไหลได้ปลื้มผู้ชายคนหนึ่งหรือผู้หญิงคนหนึ่งมีไหม นะคะเสียการเรียนมีอิสระในการคบเพื่อนมากเกินคือ พ่อแม่ห้ามก็ไม่สนใจเขาบอกคนนี้ไม่ดีนะอย่าคบนะลูก ดีสำหรับผมคือดีเออผมจะคบคนนี้แหละ นะคะ ชอบทำตามกลุ่มคือหมายถึงว่าเพื่อนอะ ครูที่ครูเคยเจอนะมีเด็ก ปีที่แล้วอะชอบทำตามกลุ่มกลุ่มนี้ ไปห้องน้ำไปกันเป็นกลุ่มเลยไปกันไปห้องน้ำ นะคะ บางบางกลุ่มอะค่ะถ้าถ้าเป็นวัยรุ่นขึ้นไปอยู่ที่ระดับมัธยมนั่นเองเคยเจอไหม เอ่อหนีเรียน กลุ่มเพื่อนหนีเรียนเราก็อยากจะหนีเรียนด้วย ใช่ไหมคะพอเพื่อนชวนกันเอาสองคนสามคนอีกคนก็ต้องไปด้วยเพราะว่าอยู่ในกลุ่มเดียวกันนะคะนั่นเขาเรียกว่า ชอบทำตามกลุ่ม นะคะเป็นความเอ่อเขาเรียกว่าเอ่ เขาบอกว่าการคบเพื่อนหรือการมีเพื่อนเป็นสิ่งดีนะนักเรียนหลายคนมีเพื่อนเยอะใช่ไหม นะคะ แต่ว่าการทำตามเพื่อน นะคะเพื่อแสดงความเป็นกลุ่มมันไม่ใช่เรื่องดีเพื่อนชักชวนกันไปค่ะไปเสพยาไปสูบบุหรี่ในห้องน้ำเอาไปกันเลยเป็นกลุ่มเราก็ไปกับเขาด้วยถามว่าบางทีเราได้สูบกับเขาไหมไม่ได้สูบแต่เวลาถูกจับเป็นไงคะ โดนทั้งกลุ่ม นะคะเคยไหมเคยได้ยินไหม นะคะรุ่นพี่ปีก่อนๆอ่ะพอโดนจับโดนทั้งกลุ่มเลยทั้งทั้งที่เราก็ไม่ได้ทำแต่เราไปกับกลุ่มเขาเราหนีไปด้วยเราเข้าห้องน้ำเป็นกลุ่มเลยไปไปห้องน้ำบ่อยมาก เห็นไหมคะครูเวลาเขาจับเขาก็จับทั้งกลุ่มนั่นแหละนะคะ เรื่องที่ไม่ดีทำเป็นกลุ่มเช่นการหนีโรงเรียน นะคะการเล่นการพนันเคยเห็นรุ่นพี่กระโดดข้ามรั้วหนีโรงเรียนไหม นะคะครูยังเคยเห็นเลย นะ ข้ามรั้วรั้วหนีโรงเรียนแบบไปวิ่งแบบไปอย่างเร็วเลยนะคะอันนี้เรียกว่าทำตาม เวลาหนีโรงเรียนนะไม่ใช่ไม่ใช่คนเดียวนะเวลาหนีคือต้องไปเป็นกลุ่มไงอย่างน้อยสองสามคน นะแอบกันไปไม่แน่ใจว่าหนีเพราะอะไรเล่นการพนันติดยาเสพติด นะคะ บางคนก็นำไปสู่การติดเชื้อของโรคต่างๆเพราะว่ารวมกลุ่มกันเห็นไหมคะเวลาเรา ในข่าวเห็นไหมเวลาเขาเสพยาเสพติดบางทีเขาก็ใช้ร่วมกัน นะคะมันก็เกิดโรคต่างๆขึ้นมาหรือว่า อาจจะถูกตำรวจจับถ้าเป็นนักเรียนก็ถูกพักการเรียน ใช่ไม่ใช่ หรือออกจากโรงเรียนทำให้เสียอนาคตผู้ปกครองก็จะเสียใจอ่าแล้วทีนี้นักเรียนมาดูบรรทัดนี้บรรทัดที่นับจากข้างล่างขึ้นไปนะสามบรรทัดหนึ่งสองสาม ดิฉันคิดว่า ตรงนี้แหละค่ะเป็นการพูดแสดงความคิดเห็นเห็นไหมคะดิฉันคิดว่าแสดงว่าคนพูดเป็นผู้หญิงนะ ดิฉันคิดว่าเพื่อนๆที่ก้าวเข้าสู่วัยรุ่นควรทำความเข้าใจกับเรื่องการเปลี่ยนแปลงทางด้านร่างกายจิตใจอารมณ์และสังคมของตนเองและนำมาใช้เชิงสร้างสรรค์เพื่อให้เป็นวัยรุ่นที่ดีมีคุณภาพและเป็นที่ยอมรับของสังคมเห็นไหมคะเขาแสดงความคิดเห็นออกมา เหมือนนักเรียนเหมือนกันวันนั้นนักเรียนพูดสมมติว่าครูให้สอบ สอบเรื่องหนึ่งสอบพูดอ่ะนักเรียนทุกคนสอบพูดนะคะหน้าชั้นเรียนเตรียมเรื่องมาพูดให้เสร็จเรียบร้อย สิ่งที่นักเรียนต้องมีในข้อความที่ต้องนำมาพูดคือดิฉันคิดว่า ผมมีความคิดเห็นว่าหรือผมคิดว่าอันนี้คำคำพวกนี้เรียนต้องใช้ นะคะต้องใช้เวลามาพูดเพราะว่าเรามาพูดเรื่องการแสดงความคิดเห็นเพราะฉะนั้นทุกคนต้องรู้จักการแสดงความคิดเห็นนะคะแต่ว่า ตอนนี้เราไม่ได้พูด เพราะว่าเรายังอยู่ที่บ้านกันอยู่ใช่ไหม เวลาจะสอบพูดมันก็ลำบากนิดนึงเนื่องจากว่า เนื่องจากว่าอะไรเนื่องจากว่าบางคนเปิดไมค์ได้บางคนเปิดไมค์ไม่ได้ใช่ไหมคะใช่ไม่ใช่ นะบางคนก็เปิดไมค์ได้แต่บางคนเปิดไมค์ไม่ได้ทีนี้เวลาที่จริงครูอยากได้สอบพูดมากเลยนะเนี่ยเนี่ยพูดทีละคนทีละคนนะคะบางคนเนี่ยกล้องก็เปิดไม่ได้ไมค์ก็เปิดไม่ได้ นะคะฟังได้อย่างเดียว นะจะเกิดปัญหานิดนึงเอาไว้เวลาเราเปิดเรียนวันไหนเราค่อยสอบแต่ แต่ทุกคนต้องมีข้อมูลอยู่ในหนังสือก่อน นะคะอันนี้มีข้อมูลในหนังสือก่อนพอเปิดมาปุ๊บครูบอกว่าเราจะถึงตัวชี้วัดของการพูดแล้วนะคะ ถึงตัวชี้วัดของการพูดแล้วทุกคนเอาข้อมูลในหน้าที่ครูสั่งเอามาพูดนะคะเอามาสอบพูดข้อมูลอยู่หน้าไหน อ้าวทุกคนเปิดเล่มนี้ค่ะเล่มสีเหลือง อยู่ที่หน้าสี่สิบสี่เหมือนกันค่ะ อยู่ที่หน้าสี่สิบสี่อันนี้เขียนอันนี้ง่ายๆเอาแค่พูดพูดแสดงความรู้สึกก่อนเอ่อพูดแสดงความคิดความรู้สึกนักเรียนก่อน เจอหรือยังคะหน้าสี่สิบสี่ในเล่มสีเหลืองแบบฝึกหัดนะคะ ทุกคนเจอไหม เธอเห็นไหมคะข้อที่สี่เขาเขียนว่าให้เขียนเล่าประสบการณ์การท่องเที่ยวถูกต้องนะคะของนักเรียนให้มีความยาวประมาณประมาณเจ็ดบรรทัดนะคะแล้วพูดเล่าเรื่องที่เขียนให้เพื่อนฟัง เอ่อเล่าเรื่องที่เขียนให้เพื่อนฟัง นะคะเพราะฉะนั้น ตอนนี้มีใครยังไม่เปิดบ้างหนังสือ หนังสือนะคะแบบหัดนะเล่าเรื่องที่เขียนให้เพื่อนฟังใครที่ไม่สามารถเล่าได้บ้างคะ ในชีวิตของผมผมยังไม่เคยไปเที่ยวไหนเลยครับไม่มีประสบการณ์การท่องเที่ยวเลยมีหรือไม่มีไหมคะ มีไหม ไหนใครที่ ไม่เคยไปเที่ยวเลยผมเขียนไม่ได้หรอกเพราะผมไม่เคยไปเที่ยวเลยเด็กห้องห้าทับห้าบอกว่ามิตรคะหนูเขียนว่าหนูไปเที่ยวเซเว่นได้ไหมคะ ได้ไหมคะไปเที่ยวเซเว่น มันไม่ใช่ประสบการณ์การท่องเที่ยวนะคะประสบการณ์คือสิ่งที่เราต้องไปค้นคว้าหาจากที่อื่นๆที่ไม่ใช่เซเว่นข้างบ้านเรา นะคะการอยู่ในบ้านมันไม่ใช่ว่าประสบการณ์นะคะประสบการณ์ในการออกไปหา อะไรข้างนอกไปเที่ยวข้างนอกบ้าง หนูไปเที่ยวค่ะข้างนอกค่ะเซเว่นก็อยู่ข้างนอกค่ะแต่เซเว่นเข้าบ่อยไหมคะเข้าบ่อยเอาเข้าบ่อยก็ไม่ถือว่าอ่าเป็นการท่องเที่ยว ถูกไหมคะไม่เอานะที่ไปเที่ยวเซเว่นไปเที่ยวสาไทยอย่างนี้ไม่เอานะคะ เอาที่ว่าประสบการณ์ไปเที่ยวที่ตรงอื่นนะเช่นไปเที่ยวทะเลไปเที่ยวน้ำตกไปเที่ยวเอ่อจังหวัดอื่นๆไปเที่ยวดูที่สิ่งที่สวยงามไปเที่ยวอะไรเดีย นะไปเที่ยวนครไปดูวัดพระธาตุเออนะคะเนี้ยคือการได้ออกจากบ้านของตัวเองสมมติเราอยู่สุราษฎร์ใช่ไหมเราไปเที่ยวที่จังหวัดนครเราไปเที่ยวที่จังหวัดอื่นๆอย่างเงี้ยค่ะเรียกว่าการการเล่าประสบการณ์การท่องเที่ยวของตัวเอง ได้ค่ะไปไหนก็ได้นะคะที่ว่าไม่ใช่บ้านตัวเองอ่ะ นะไม่ใช่ไปเหมือนที่ครูบอกไม่ใช่ไปเซเว่นข้างบ้านตัวเองอย่างเงี้ยไม่เอา นะคะ อ่ะสมมุติเอาเอาตัวอย่างไหมเอาตัวอย่างไหม
ตัวอย่างไปขนมได้ไหมมิ
ได้หมดค่ะได้หมดนะไม่ใช่บ้านเราใช่ไหมล่ะนั่นขนมเราไปเราไปทะเลไหม
ไปค่ะหนูไปเล่นน้ำทะเลหลายรอบแล้ว
อ่า ใช่ค่ะอันนั้นได้ค่ะอ้าวทีนี้เอาอาทิตยาอาทิยาเมื่อกี้ครูเช็คชื่อไม่มีใช่ไหม
อ่านหนูเพิ่งเข้ามา
เพิ่ง เพิ่งเข้าเหรอคะอาทิยาเพิ่งเข้าใช่ไหม
นี่ นี่ช่วยด้วย
ประมาณ
ค่ะ
สิบสามค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวท้ายคาบครูดูอีกทีหนึ่งนะคะเดี๋ยวท้ายคาบครูดูอีกทีหนึ่งอ่าทีนี้ฟัง
นะ นี่ไปแล้วช่วยจับหน่อยดิ
เอาตัวอย่างไหมคะ เอาตัวอย่างไหม
ห้ามปล่อยแล้ว
เอาสักข้อหนึ่ง
อ่า
แล้วข้อหนึ่งค่ะ
ตัวอย่างตัวอย่างไม่ไม่ใช่สักข้อสินี่เป็นการเขียนเล่าเรื่องอ่ะสมมติว่าครูอ่าเขียนเล่าเรื่องในของเด็กคนหนึ่งนะคะคนเด็กคนหนึ่งเขาเขียนมาเป็นตัวอย่าง
ไป
เมื่อปิดภาคเรียนตอนปีที่แล้วคุณพ่อคุณแม่พาฉันไปเที่ยวที่หัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เอ่อฉันเล่นน้ำทะเลอย่างสนุกสนานน้ำทะเลที่นี่ยังใสสะอาดเพราะว่าคนที่เข้ามาเที่ยวอ่ะช่วยกันรักษาความสะอาดเป็นอย่างดีเลยไม่ทิ้งขยะเกลื่อนกลาดทำให้หัวหินเนี่ยมีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติมาเที่ยวกันเยอะมากในตอนเย็นคุณพ่อก็พาฉันกับคุณแม่ไปรับประทานอาหารอ่าไปทานอ่าที่ทะเลอ่าอะไรนะรับประทานอาหารทะเลที่ร้านซึ่งตั้งอยู่ริมทะเลนะคะอาหารอร่อยมากฉันไปเที่ยวครั้งนี้รู้สึกประทับใจและมีความสุขมากเห็นไหมคะเนี่ยเขาเล่าเรื่องเขาไปเที่ยวไปไปไหนนะไปหัวหินมานะคะนักเรียนก็เล่าได้นักเรียนไปเล่าไหนนะเมื่อกี้บอกไปขนอมใช่ไหมอ่า วันเสาร์อาทิตย์ที่แล้วนะคะคุณพ่อคุณแม่พาฉันไปเที่ยวที่ขนอมฉันก็ไปเล่นน้ำทะเลนะเข้าพักที่ห้องพักเนี่ยสบายมากเลยอาหารก็อร่อยห้องพักก็สบายใช่ไหมคะเราก็เล่าความประทับใจไปสิ
ไปเล่นน้ำทะเล
ใช่ไหมเราประทับใจนะคะประทับใจเราอยากจะไปเที่ยวอีกนะคะเรามีความสุขเราก็เขียนเล่าไปแล้วก็เอาข้อความนี้ค่ะ พอเปิดเนี่ยครูก็ให้เอาข้อความนี้เอามาสอบหน้าห้อง นะคะโดยดูจากการพูดนักเรียนค่ะเสียงดังฟังชัดไหมที่ครูบอกแนะนำไปนะยืนเป็นอย่างไรท่าทางเป็นอย่างไรเสียงดังไหมเสียงฟังชัดไหมนะคะเสียงเนี่ย เห็นไหมเหมาะสมไหมท่าทางที่แสดงออก วิธีการเวลาเขียนเสร็จทำไงไปยืนซ้อมหน้าหน้ากระจกก่อน นะคะปิดประตูด้วยนะเดี๋ยวมีใครหาว่าเราบ้ายืนพูดคนเดียว เออใช่ไหมไปยืนพูดคนเดียวเลยมีใส่ท่าทางเรียบร้อยเนี่ยยืนพูดอยู่เดี๋ยวแม่เดิน ทำอะไรอ่ะลูกยืนพูดอยู่คนเดียวหรือ
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่แจ้งโรงพยาบาล
หรือไปพูดให้แม่ เออบางคนก็อันนี้ค่ะเอาไปพูดให้แม่พ่อฟังเออซ้อมอ่ะแม่พ่อเป็นนักเรียนนะคะหนูซ้อมหนูเป็น ไม่ใช่พ่อแม่เป็นครูหนูเป็นนักเรียนแล้วก็หนูก็ซ้อมพูดแล้วถ้าเราไม่เขินพ่อแม่นะเราก็ซ้อมพูดได้แต่ถ้าเขินปิดประตูห้องไปซ้อมในห้องเลยใช่ไหมอันนี้ถ้าสมมติว่าเราเขิน นะเราไม่มั่นใจแต่ถ้า บางคนเนี่ยไม่เขินก็เอาน้องเอาใครก็ได้เป็นคนฟังแล้วเราก็พูดให้เขาฟัง ได้ไหมถามได้ไหมเสียงดังไหมเสียงฟังชัดไหมหนูจำเนื้อเรื่องได้หรือยังเออซ้อมเลยนะคะ ระหว่างที่ครูยังไม่ได้สอบพูดนักเรียนซ้อมไว้ก่อน แต่อันดับแรกคือต้องทำก่อนนะ ไปเขียนเล่าประสบการณ์ก่อนมีใครทำไม่ได้บ้างมีใครสงสัยทำไม่ได้บ้าง วันนี้หน้าสี่สิบสี่นะคะการบ้านของเราอยู่ที่หน้าสี่สิบสี่เขียนเล่าประสบการณ์
ครูครับ
ว่าไงคะถามได้ค่ะ
เขียนให้หมดนี่นะครับ เขียนเต็มบรรทัดเลยเหรอครับ
เออมันมีทั้งหมดกี่บรรทัดนะคะเขาบอกให้เขียนประมาณเจ็ดบรรทัดน้องเห็นไหมคะ
สิบบรรทัด
อ่าเขาบอกให้เขียนประมาณเจ็ดบรรทัดลูกมันมีกี่บรรทัดอะลูก
หกบรรทัดครับ
หกบรรทัดที่ไหนครูนับได้เจ็ดนะ
เอ่อรวมเรื่องกันนะครับ เอ่อเจ็ดครับ
เออเจ็ดค่ะครูนับได้เจ็ดบรรทัดใช่ครับถ้าเขียนตั้งแต่เส้นข้างบนก็แปดแต่ว่าน้องเว้นเส้นข้างบนเอาไว้มาเขียนบรรทัดเส้นข้างล่างอ่ะเส้นที่สองอ่ะอ่ะมันก็จะได้เจ็ดบรรทัดพอดีแล้วค่ะเขียนครึ่งบรรทัดนะ และก็ต้องเขียนตัวบรรจง นะคะครึ่งบรรทัดนะหมายถึงให้มันบรรจงนิดนึงอย่าหยาบเพราะไม่อย่างนั้นแล้วตัวเองก็ยังอ่านไม่ออก ใช่ไม่ใช่
ตัวครึ่งบรรทัดใช่ไหมคะ
ใช่
อะไรนะคะ
ตัวครึ่งบรรทัดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะอย่าเขียนเต็มนะคะถ้าเขียนเต็มเนี่ยมันจะไปติดจะเป็นพืชเลยเอาครึ่งบรรทัดค่ะแต่ว่าให้มันบรรจงนิดนึงคือหมายถึงว่าตัวเองอ่านออกอะ ถ้าตัวเองอ่านไม่ออกเนี่ยจะให้ใครอ่านมันก็คงจะอ่านไม่ออกทุกคนแหละใช่ไหมคะ อ่าเพราะฉะนั้นอ่านให้ออกมีอะไรสงสัยถามได้ค่ะเดี๋ยวเรามาต่ออีกทีคือวัน วันศุกร์วันศุกร์เราจะมาเรื่องมารยาทเป็นเรื่องสุดท้ายของบทนี้ละบทนี้จะเป็นบทที่สามมารยาทจะเป็นเรื่องสุดท้าย นะคะเราจะได้ไปขึ้นเกี่ยวกับเรื่องของ ภาษาบาลีวรรณคดีต่อ
บ้าน
มีใครสงสัยถามได้ค่ะที่จะเขียน มีไหมคะ โอเค ถ้าไม่มีเจออีกทีวันศุกร์นะคะพักผ่อนให้สบายวันพรุ่งนี้ค่ะเจออีกทีบ๊ายบายนักเรียนสวัสดีค่ะทุกคน
หมดเวลาแล้วหรือ
Yes <laughs> เขียนได้เลยประสบการณ์การท่องเที่ยวของใครบ้างบอกมาหน่อยเร็ว
ออกเลยไหมคะ
ออกได้เลยจ้าอีกทีหนึ่งเราเจออีกทีสักโมงสิบเอ็ดโมงนะคะสิบเอ็ดโมงเดี๋ยวอีกที
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครูหนูออกเลยนะคะ สวัสดีค่ะ
ค่ะได้ค่ะได้